สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's up ยี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่รวบรวมประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจทั้งไทยและต่างประเทศ กับดิฉันชยานิตบุญโสภิตค่ะ วันนี้นะคะ รายการ What's up ยี่สิบเก้า ของเราค่ะ ก็มีภาพกิจกรรม Listerine Rinse for Life ค่ะ ที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมรักษาสุขภาพในช่องปากค่ะ และก็ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
Listerine ชวนคุณมาใส่ใจรักษาสุขภาพในช่องปากกับแคมเปญ Listerine Rinse for Life รณรงค์คนไทยใส่ใจสุขภาพอนามัยช่องปาก สะอาดมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ลานอีเดนชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์โดยในงานได้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปาก อย่างคุณหมอยศกฤษหล่อชัยวัฒนา มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพในช่องปาก พร้อมพูดถึงประโยชน์ของการใช้น้ำยาบ้วนปาก เพราะการแปรงฟันอย่างเดียวไม่เพียงพอ การใช้น้ำยาบ้วนปากจึงช่วยให้สะอาดมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนอื่นๆของช่องปากให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะช่วยในการป้องกันไม่ให้เกิดโรค
พร้อมกันนั้น Listerine ยังเผยความลับสูตรพิเศษ น้ำมันสกัดธรรมชาติ สูตรพิเศษที่มีเฉพาะในน้ำยาบ้วนปาก Listerine ที่ครองใจผู้บริโภคทั่วโลกมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี พร้อมปลุกกระแสสังคม โดยการรณรงค์การบ้วนปาก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ด้วยการจัดกิจกรรมถ่ายรูปลงอินสตาแกรมโดยทำสัญลักษณ์นิ้วเป็นรูปตัว L พร้อมทำท่าบ้วนปากและ แฮชแท็ก Listerine ที เอช หรือ Rinse for Life โดยทุกๆหนึ่งภาพจะเท่ากับ Listerine หนึ่งขวด บริจาคให้มูลนิธิพอสว เพื่อมอบโอกาสการดูแลสุขภาพช่องปาก ให้กับพี่น้องชาวไทยในที่ห่างไกล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป
ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแบ่งปันโดยทำมือนะครับเป็นรูปตัว L ครับ แล้วก็ทำแก้มป่องเหมือนการบ้วนปากนะครับเซลฟี่ตัวเองลง Instagram Facebook นะครับ ใส่แฮชแท็กว่า Listerine ที เอช Hashtag Rinse for Life นะครับ ทุกๆหนึ่ง แฮชแท็กเนี่ยเราจะบริจาคหนึ่งขวดให้กับมูลนิธิพอสวครับ
ซึ่งท่านสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน ส่วนใครที่สนใจกิจกรรมดีๆของ Listerine ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิสเตอร์ Listerine ค่ะ
ชาวกรีซนะคะรวมตัวกันค่ะเพื่อเฉลิมฉลองวันต่อสู้ด้วยหมอนสากลค่ะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะและก็ยังเป็นสัญลักษณ์การต่อต้านความรุนแรงอีกด้วยค่ะ ชาวกรีซหลายร้อยคนนะคะพร้อมกับหมอนส่วนตัวค่ะรวมตัวกันออกมาเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมเทศกาลตีหมอนนานาชาติค่ะที่มีขึ้นทุกวันที่ เจ็ด เมษายนของทุกปีบริเวณจัตุรัสคาฟโมนอฟค่ะใจกลางเมืองกลางกรุงเอเธนค่ะโดยในปีนี้นะคะถือเป็นปีที่ แปด แล้วค่ะสำหรับกิจกรรมดังกล่าววัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อเป็นการรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้นในทั่วทุกพื้นที่ทั่วโลกค่ะซึ่งก็มีมากกว่า หนึ่งร้อย เมืองทั่วโลกนะคะที่ตอบรับเข้าร่วมจัดกิจกรรมนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าตอนนี้ค่ะมีผู้คนหลายล้านคนค่ะพากันเข้าไปดูคลิปค่ะที่มีการปอกไข่แบบไม่ต้องใช้มือแกะค่ะแต่มันจะมีความพิเศษอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ เว็บไซต์ Daily Mail ค่ะรายงานข่าวการเผยแพร่คลิปวิธีการปอกเปลือกไข่อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้มือแกะแบบเดิมให้เสียเวลาค่ะซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะดูเป็นเรื่องที่ธรรมดามากค่ะแต่กลับมีผู้เข้าชมคลิปแล้วมากกว่า สิบหก ล้านครั้งค่ะ คลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ YouTube ปรากฏภาพการนำไข่ที่ต้มสุกแล้วมาใส่ในแก้วที่มีความหนาพอประมาณค่ะจากนั้นก็ทำการเปิดน้ำใส่ในแก้วเล็กน้อยประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแก้วค่ะแล้วก็ใช้มือปิดปากแก้วและก็ทำการเขย่าประมาณสิบวินาทีจนน้ำออกจากแก้วจนหมดค่ะทำให้เปลือกไข่นะคะหลุดออกอย่างง่ายดายนอกจากนี้ค่ะผู้โพสต์ยังได้ทำการทดลองการปอกเปลือกไข่พร้อมกันหลายๆฟองด้วยวิธีนี้ซึ่งก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะผู้ที่เข้าชมคลิปดังกล่าวหลายรายค่ะได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีปอกไข่ด้วยวิธีนี้ว่ามันเป็นวิธีที่ได้ผลกว่าวิธีอื่นๆที่เขาเคยได้ทดลองมาด้วยค่ะ รายการต่อไปค่ะรับชม ฮาวาย ไฟว์ โอ มือปราบฮาวาย ปี ซี ค่ะและกลับมาติดตามรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชยานิตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ